สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเท่ห์สัมมะปิคิดสร้างสรรค์นะครับผม วันนี้ผมจะมาเสนอนะครับเป็นเห็ดนางฟ้านะครับ ซึ่งได้สั่งหัวเชื้อมานะครับ ก็เราจะมาทำกินเองแบบที่ว่าอาศัยได้กินแบบนานๆนะครับ คือเราก็จะไปประหยัดตังค์ไปได้เยอะนะครับ ที่ว่าไม่ได้ไปซื้อเข้ามากินนะครับ ก็ถือว่าลดต้นทุนไปได้เยอะ ก็วิธีนะครับ ตอนนี้กำลังหาที่จัดที่เรียงกันนะครับ ว่าจะได้ผลดีไหมครับ ว่ามันจะออกยังไง เราต้องดูแลยังไงครับ ก็มาติดตามดูวิธีด้วยกันกับผมเลยนะครับ โอเคครับ หัวเชื้อที่เรานำมานะครับ ก็ได้สั่งซื้อมาจากแฟนเพจนะครับ จาก Facebook นะครับ ก็ได้ทำการสั่งซื้อมา 2 ร้านนะครับ เพื่อมาเปรียบเทียบดูนะครับว่าของร้านไหนนะครับจะดีกว่านะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ถ้าเรารู้แล้วว่าร้านไหนดีกว่าโอเค เราก็จะได้จับร้านนั้นนะครับ ก็จะทำดูนะครับ ก็สั่งมารวมๆแล้วน่าจะประมาณสัก 20 ก้อนนะครับ ก็จะมาดูกันนะครับว่ามันจะให้ผลผลิตกับเราได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ก็มารอดูไปด้วยกันครับพร้อมๆกันเลยนะครับ ถ้ามันออกเยอะนะครับ
เวลาเราเปิดฝาจุกออกมามันจะมีเป็นเมล็ดข้าวฟ่างแบบนี้นะคะ เนี่ย ให้เราแคะตัวนี้ออก แคะออก แคะออกเลย แคะออก แคะตัวนี้ออกให้มันสะอาด โดยใช้ด้ามช้อนชุบแอลกอฮอล์นะคะ ฆ่าเชื้อเขาก่อน แคะออกมามันจะเป็นประมาณเนี้ย ถ้าแคะออกให้มันเป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมเนี่ย จะประมาณนี้ ก็จะสะอาดแบบนี้นะคะ แคะแบบเนี้ยทุกก้อนเลย ตอนนี้ก็แคะมาแล้วประมาณเกือบ อันนี้2เจ้านะคะ เจ้านี้แคะแล้ว แคะแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้มือใหม่หัดทำมาลองดูว่าเห็ดจะออกหรือเปล่าค่ะ แคะออกแบบนี้ทุกก้อนเลยแล้วค่อยไปจัดวางนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกจุกหนึ่งเป็นจุกสุดท้ายนะคะ พอได้อย่างนี้มาปุ๊บแล้วก็เปิดออก มันจะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมคะ เม็ดข้าวฟ่าง นี่เม็ดข้าวฟ่างแบบนี้ เราเขี่ยตรงนี้ออก เขี่ยให้สะอาด เมื่อเขี่ยสะอาดเสร็จแล้ว มันจะอยู่ประมาณนี้ เขี่ยให้ออกให้มันประมาณรูปนี้ค่ะ เนี่ยเนาะโอเค เดี๋ยวเขี่ยก่อนนะ โอเค เราเขี่ยเสร็จแล้ว เราเปิด แล้วก็เขี่ยเอาเม็ดข้าวฟ่างออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการจัดวางเรียง อันนี้จะเป็น ซิงค์ใต้ซิงค์น้ำเราใช้ชั้นวางของโดยทั่วไปนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะจัดเรียงก่อนนะ นี่รดน้ำ รดด้านหลังก้อนเชื้อนะคะ รดประมาณนี้รดอย่างนี้ อันนี้ก็จะไหลลงไปข้างล่างเอง เนี่ยค่ะ รดให้ฉ่ำๆไปเลย ประมาณนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาผ้าเปียกมาคลุมเขาไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็นำผ้าเปียกมาคลุมเขาไว้ประมาณนี้ นี่ดู แล้วก็ให้น้ำทุกวันเช้ากลางวันแล้วก็ตอนเย็นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ เพาะเห็ดนางฟ้าทานเอง